วันนี้ครับต้องรดบเพื่อออกคุกคลั้งเนาะอรนะครับต้องได้กวดบอเลือไหบลงบอลันองบึงเนาะดวเป็นปรไก่าออืะอาเงีอ่ะเตรียมกับเือนเนอะเพื่อนหนึ่งสองสา นนติดขับับเข้าใกลุ้ดกบคสรตแ้วกมอเขางเด็กเจียนติดกตัไว้ิเล่วเัาจากนั้นแล้วก็ติสับตัเราไว้ข้ขาวันหนึ่งปันหนึ่งนะจุดวจุดป้าเอลเอของเขา

Yeah, it is. <laughs>